من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد يا أما فيا أيها المسلمون اتقوا الله لعلكم ترحمون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้อง ชาวจุมอัต ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา บรรดามุสลิมุน สิ่งที่เราต้องสั่งเสีย ซึ่งกันและกันคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงคือเสบียงที่ดีที่สุดในแก่ผู้ศรัทธา นะฟะตะซะวะดู ฟะอินนะค็อยรัซซาดีอัตตักวา นะจงเก็บเสบียง นะและเสบียงที่ดีหรือ ค็อยรุซซาดอัตตักวาคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยำเกรง เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตของผู้ศรัทธา นะ ขาดการยำเกรงเมื่อใดชีวิตเรามีปัญหาทันที อ่าเมื่อใดที่ชีวิตของคนมุมินผู้ศรัทธาขาดการตักวาต่ออัลลอฮ์ ขาดการยำเกรงต่ออัลลอฮ์เมื่อใดชีวิตนั้นจะมีปัญหาสั่นคลอนทันที เพราะการยำเกรงคือตัว สแกนชีวิตของเรา อิตตักุลลอฮ์อิตตักิลลาฮะไฮซุมากุนตะ อาสุกาโยที่ไหน สุจาจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพียงการตักวา นะเทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้เชื่อว่าอัตตักวาฮาฮุนาอันตักวาฮาฮุนานบีนบีเชื่อเพียงหัวใจ เพราะการยำเกรงเกิดขึ้นมาจากภายใต้จิตสำนึก ภายใต้การเกรงกลัวเกิดขึ้นมาจากแหล่งหัวใจ นะ ที่หลังจากได้ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง เรามุสลิม เราผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะกล่าวว่ายาอัลลซีนะอามานูลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นะสุเจ้าอย่าได้เสียชีวิตก่อนโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายจนกว่าสุเจ้าจะเป็นผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ นะ จนกว่าสุเจ้าต้องเป็นผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์เป็นมุสลิม จนกว่าขึ้นชื่อว่ามุสลิม เป็นชื่อที่มีเกียรติ เป็นตำแหน่งที่สูงสุด ให้แก่ผู้เป็นมนุษย์บนโลกดุนยาใบนี้ ตำแหน่งที่อัลลอฮ์ได้มอบให้ แก่ประชาชาตินี้ แต่ก็ประชาชาติในอดีต ก็คือประชาชาติของท่านนบีอิบราฮิม อะลัยฮิสสลาม พออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าในซูเราะห์อัลฮัจญ์ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุรกะอูวัสญุดู วะบุดูร็อบบะกุมวัฟอะลุลค็อยรละอัลละกุมตุฟลิฮูน วะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดิฮิวะจตบากุมวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนมินฮะรัจมิลละตะอบีกุมอิบราฮิมฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลฟิฮาซาลิยะกูนัรรอซูลุชะฮีดันอะลัยกุมวะลิตะกูนูชุฮะดาอะลันนาส ในซูเราะห์อัลฮัจญ์พี่น้อง อัลลอฮฺตะอาลาเรียกร้องผู้ศรัทธา เรียกร้องให้สู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อิรกะอูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาสุเจ้าต้องรอกอต่ออัลลอฮ์นะ วัสญุดูและสุเจ้าต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์ วะบุดูร็อบบะกุม และสุเจ้าต้องอุบูดียะห์ต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า สุเจ้าอย่าได้บูชาสิ่งอื่น อย่าได้ภักดีต่อผู้ใด นอกเหนือจากอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นร็อบบุกุมเป็นผู้ให้บ้านของพวกเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตพวกเจ้าผู้ให้ประจิงชีพแก่พวกเจ้าเป็นผู้ที่เป็นที่พึ่งของพวกเจ้าทั้งหมด อย่าได้พึ่งพาอำนาจอื่นอย่าได้พึ่งพาต่อสิ่งใด นอกเหนือจากอัลลอฮ์วะบุดูร็อบบะกุมละอัลละกุมตุฟลิฮูนเพื่อสุเจ้าจะประสบความสำเร็จ สำเร็จไม่ใช่ดุนยานี้อย่างเดียวแต่สิ่งเป้าหมายของเราคือสำเร็จบนอาคิเราะห์ ให้รอดพ้นจากไฟนรก วะบุดูร็อบบะกุมวัฟอะลุลค็อยรอและสุเจ้าต้องทำความดีนะ ทั้งๆแต่กันทำความดีนั้นถ้าหากเนียดไม่ดีจะไม่เป็นอิบาดะห์ ทำความดีอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากไม่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์อิบาดะห์นั้นจะถูกโมฆะ อยากได้ว่าวัตกอูวัสยุดูวะบุดูร็อบบะกุมละอัลละกุมตุฟลิฮูนพอความสำเร็จเกิดขึ้นได้เมื่อทำความดีนั้นที่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเราจะทำความดีกับสองพ่อแม่เราจะบริจาคทานเราจะยิบเยินให้แก่คนยาเต็มเราจะยิบเยินให้แก่เด็กกำพร้าอะไรแต่มันเป็นความดีทั้งหมดแต่ทำดีทั้งหมดนั้น ขอให้อิบาดะห์ที่อิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบุดูร็อบบะกุมวัฟอะลุลค็อยรอละอัลละกุมตุฟลิฮูนวะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดิ วะชตะบากุม นี่ข้อพิเศษ นะแล้วว่าดัสุจาต้องต่อสู้ดิ้นรน ในเส้นทางของอัลลอฮ์ต้องบักบันต้องทุ่มเท เราจะได้มาถึงการศึกษาอิสลามเราจะได้มาบรรยากาศของอิสลามเราจะได้รักษาถึงบรรยากาศสังคมมุสลิมต้องมาได้รับมาด้วยการทุ่มเทชีวิตของเรา แต่การเสียสละของเราวะยาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดีทุ่มเทแบบจริงจังนะ ไม่ใช่ทำเล่นๆนะ คำว่าฮักกะญิฮาดีการญิฮาดที่ทุ่มเทอย่างจริงๆเลยต้องเสียสละจริงๆเลย นะในอัลกุรอานนี้ มีอยู่สามแห่ง ที่อัตราแรงหนึ่งฮักกะตุกอตีน่าแรงอย่าให้จริง อัลลอฮ์ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกอตีหนึ่ง โอ้ผู้อีมานสุจาต้องเกรงกลัวอัลลอฮ์ตะอาลาให้เป็นการกลัวที่จริงจังนะ แล้วก็สองวะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดีสุจาต้องต่อสู้ทุ่มเทเพื่ออิสลามนี้ด้วยความจริงจังนะ ข้อที่สามมันติลาวะตุลกุรอาน วัลลซีนาอาตัยนาฮุมุลกิตาบยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติ อุลาอิกะยุมินูนบิบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ได้ให้คัมภีร์แก่พวกเขาและพวกเขาอ่านด้วยความจริงจังนั้นนั่นแหละคือผู้ที่อีมานต่อคัมภีร์ สามแห่งในอัลกุรอานฮักกะญิฮาดีฮักกะตุกาติวะฮักกะติลาวะติ เช่นอัลลอฮ์กล่าวว่าวะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดีฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุวะฟีฮาซา และอัลลอฮ์ได้เรียกนามพวกเจ้าเนี่ย อัลลอฮ์ให้เชื่อนี้นะให้เชื่อว่ามุสลิมีน ผู้น้อมน้อมต่ออัลลอฮ์ มินกับลูวะฟีฮาซาก่อนจากนี้ด้วยและตอนนี้ด้วยสุเจ้าคือประชาชาติสุดท้ายหัวจะตะบากุมอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ได้คัดเลือกสุเจ้ามาให้เป็นประชาชาติสุดท้าย ประชาชาติสุดท้ายปิดบัญชีด้วยมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่อธิบายคัมภีร์เล่มนี้ ผู้ที่มาอธิบายคัมภีร์เล่มสุดท้ายประชาชาติสุดท้ายแบบอย่างที่ดีที่สุดคือแบบอย่างของมุฮัมมัด อัลกุรอานเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายเพื่อจะมายืนยันถึงความสมบูรณ์ ทั้งสิ้น นะและเราก็เป็นประชาชาติสุดท้ายด้วย จะได้ให้ครบถ้วนกับคัมภีร์เล่มนี้วะจตะบากุมวะมายะอะละอะลัยกุมฟิดดีนมินฮะรัจ และอัลลอฮ์จะไม่ให้ในดีนนี้ในคำสอนนี้ในเส้นทางอันนี้ยากลำบากไหม มาอันซัลนัลกุรอานะลิตัชกออัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัตฮา มาอันซัลนัลกุรอานะลิตัชกอเราไม่ได้ประทานอัลกุรอานนี้สร้างความลำบากให้พวกเจ้าใหม่ อัลกุรอานที่ถูกประทานมาไม่ยากลำบากเลยเลย แต่มนุษย์ยุคนี้กลัวอัลกุรอาน ทำให้มีปัญหาขึ้นมาเพราะกลัวคัมภีร์ของตนเอง นะกลัวคำสอนของตนเองไม่กล้าที่จะเปิดมันไม่กล้าที่จะทบทวนมันไม่กล้าที่จะอ่านมันอย่างจริงจังเลยสภาพมุสลิมต้องตก นะในสภาพที่ วิกฤตมากในสภาพปัจจุบัน ถ้าเรามีโอกาสเราได้ทุ่มเทสร้างการศึกษาขึ้นมานะขอเราได้ตั้งใจตั้งมั่นเนี่ยอันนี้อุมมะนี่จะฟื้นแล้วมาอีกครั้งเหมือนที่ตั้งการศึกษานั้นถูกต้อง ทำอย่างไร ให้เราได้มีจิตสำนึกแห่งความเป็นมุสลิม วะซัมมากุมุลมุสลิมีนะมินกับวะฟีฮาซาลิยะกูนะรอซูลุชะฮีดันอะลัยกุมวะลิตะกูนูชุฮะดาอะลันนาสนะเพื่อสุจาจะเป็นสักขีพยาน นะต่อตะลาในวันกิยามะห์ว่าท่านนบีได้ทำการเผยแผ่แล้วนะสักขีพยานว่าอิสลามถูกเผยแผ่แล้ววะตะกูนูชุฮะดาอะลันนาสนะเพื่อเป็นสักขีแก่มนุษย์ และเพื่อทุกคนเห็นเป็นสักขีพยานในการเผยแผ่ดีนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะจนกระทั่งเป็นวาระสุดท้ายของท่านนบีได้ประกาศความสูงส่งของอิสลามตำแหน่งที่สูงส่งก็คือมุสลิมูนเตียนตำแหน่งนี้เราอย่าได้พาลงด้วยตัวของเราเอง การพาลงตำแหน่งนี้ตัวเราเองก็คือเราได้ฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ท่ามกลางในนามของเราเชื่อมุสลิม นะ เราห่างเหินจากอิสลามด้วยตัวของเราเองเราถนัดเชื่อมุฮัมมัดเชื่อซอเลห์แต่เราชีวิตของเราเชื่อใช้ออกจากคำสอนนั่นคือการทำลายชื่อนี้ด้วยอัตโนมัติ ที่เราทำอย่างไรให้ชีวิตของเรา ได้หวนกลับสู่อิสลามอย่างสมบูรณ์นะให้ชีวิตเราถูกต้องกับจอตะลานะสถานที่รองรับเทตลาสัญญาเอาไว้คือทรงสอนของตะลานะอินนัลลอฮะลายุคลิฟุลมีอาดอัลลอฮ์นี่จะไม่ผิดสัญญาต่อปองบ่าวแต่บ่าวแต่นั้นที่ชอชนตัวเองแต่การชอชนตัวเองนั้นมันก็อื่นยังขาดความรู้ขาดความเข้าใจที่มีต่อดีนอันนี้ต่อคำสอนอันนี้เราทำอย่างไรให้อัลกุรอานเป็นชีวิตของเรา นะเรามีความสุขมีความอัตรสชีวิตของเราเมื่อเราได้ทบทวนอัลกุรอานมัน นะและเรานะไม่มีแบบอย่างอื่นใดอีกแล้วที่อธิบายอิสลามดีกว่าการอธิบายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่การอธิบายนั้นนบีไม่ได้อธิบายในห้องสี่เหลี่ยมนะไม่ในห้องอาคารแต่นบีอธิบายด้วยชีวิตของท่าน เริ่มแต่การประทานวายุให้แก่ท่านนบี อิกเราะ ในถ้ำฮิรา จนกระทั่งวันที่ท่านนบี ได้ไปสู่ฮัจญะตุลวะดานะฮัจญีครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่านในยอมุอาราฟะห์ ในวันศุกร์ อันยะมะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตี วะรฎีตุละกุมอิสลามะดีนะเช่นชีวิตของท่านนบีทั้งหมดนบีได้ใช้ชีวิตเพื่ออธิบายคัมภีร์อันนี้ เรื่องช่วงการเดินทางมั่ง ช่วงที่ท่านอยู่ในมัสยิดมั่งหน้าช่วงที่ท่านทำสงครามมั่งทั้งหมดชีวิตของท่านคือการอธิบายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ประชาชาตินี้แต่เห็นประจักษ์ว่าท่านนบีได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์โดยไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆเลยจึงเป็นวันวาระนาทีสุดท้ายของชีวิตของท่านนะท่านได้ถูกนะขานรับจากอัลลอฮฺนะเพราะท่านต้องการรับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะจึงเป็น อะไร วันที่ไครอนวะอับกอดีกว่าและถาวรกว่าสำหรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไอ้แก่ประชาชาติอันนี้นะถ้าหากเขานั้นได้เดินตามรอยเท้าของท่านนบีในการอยู่กับอิสลามมันในที่ท่านนบีได้อธิบายเอาไว้ให้อินชาอัลลอฮ์สิ่งนั้นอาชัยชนะหรือหนทางสู่ลับชัยของเราก็โยกไกลไม่ใกล้นักกับชีวิตของเราหากเราหวนกลับเส้นทางอันนั้นอะกูลูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมบิฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุ